สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คือลูกค้าน่ะปวดเข่ามาก ปวดเข่ามากแล้วก็ลูกค้าก็ อยากจะได้ชุดชั้นในซัมมิตมือสองสภาพสวยกริบ บอกว่าสภาพ เจ็ดสิบแปดสิบ ไม่เอา แต่ว่าจะเอาสภาพสวยๆสวยกริบเลย ขับรถมาหาหนู เสร็จแล้วหนูก็พยายามอธิบายให้ฟังว่าชุดชั้นในซัมมิตเนี่ยข้อแตกต่างของแต่ละแบบแต่ละรุ่นเนี่ย แต่ละสีเนี่ยเขาจะมีความเหมือนกันที่แตกต่างเล็กๆน้อยๆของเขา อย่างเช่น ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าและอายุสูงสูงวัย ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าสูงวัยมากๆแต่ว่ามีปัญหาเรื่องไม่มีปัญหาเรื่องข้อมือก็จะดึงถุงน่องถุงเท้าได้แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่อง สูงวัยมากและมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงช่วยตัวเองในเรื่องของการดึงถุงน่องถุงเท้าขึ้นมาหรือไม่หรือใช้ชีวิตอยู่คนเดียวลูกๆก็ไปทำงานหมดกลางวันก็ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยใส่เสื้อผ้าหนูแนะนำว่าวิธีซื้อเนี่ยถ้าไม่ซื้อถุงเท้า เลย ไม่ซื้อถุงน่องเลยมีอยู่สองชนิดที่จะช่วยเราได้ก็คือ กางเกงซัมมิตที่เป็นกางเกงสเตย์ขาสั้นมีอยู่สองรุ่น รุ่นสีม่วงตัวยาว และก็รุ่นลิลลี่บูเก้สไปรอนตัวยาวเขาเป็น long girdle สองตัวนี้สองแบบนี้ทั้งหมดในซัมมิตเท่านั้นทั้งหมดในซัมมิตเท่านั้นที่ยาวคุมทับหัวเข่าเราค่ะ มีอยู่สองตัวทีนี้คุณลูกค้าก็มาหาหนูบอกว่าพี่ปวดเข่ามากเลยแต่ว่าพี่จะมาซื้อถุงน่องพี่คะอาการของคนที่ต้องใช้ถุงน่องนี่คือคนที่มีปัญหาเรื่อง คือ ไม่ว่าจะเป็นถุงน่องบองโวยาร์ดไม่ว่าจะเป็นถุงน่องซัมมิทควีนรุ่นบองโวลอง อาการของคนที่ใช้ถุงน่องคือช่วยกระชับขาขาเรียวลดเส้นเลือดขอดปวดขาพอประมาณปวดเข่าพอประมาณแล้วก็ อ่า เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคือแบบว่า อันเนี้ยจะต้องมี plus สินค้าตัวอื่นคือบวกสินค้าตัวอื่นตามเสริมเข้าไปประกบคู่กันเข้าไป เหมือนเราทานอาหารข้าวเปล่าเราก็ต้องซื้อกลับกินกินข้าวเปล่าเสร็จแล้วก็ยังต้องมีพริกน้ำปลาอีกเพื่อความอร่อยอร่อยอันนั้นก็ยังเป็นส่วนประกอบเสริมเขาเรียกว่าองค์ประกอบเสริมเป็น prop เหมือนเราไปซื้อไอศครีม เด่นไทยเราก็ต้องมีของ prop ที่อยู่บน top เช่นอาจจะเป็นลูกชิดวางข้างบนและอาจจะเป็นเผือกกวนเผือกเชื่อมกล้วยเชื่อมฟักทองเชื่อม อะไรต่างๆหรือถั่วโรยหน้าแล้วยังมีงาโรยอีกนั่นคือท็อปปิ้งของเขาดังนั้นเหมือนกันค่ะฉันใดก็ฉันนั้นเวลาคุณลูกค้ามีปัญหาเรื่องปวดเข่ามากๆเนี่ย ถ้าให้เครดิตหนู หนูไม่ทราบว่าแม่ค้าท่านอื่นเป็นยังไง แต่หนูอยากให้ลูกค้าให้เครดิตหนูเถอะว่าหนูขายสินค้าชุดชั้นในซัมมิทเนี่ยขายจากใจ ขายด้วยความจริงใจ เพราะว่าหนูคิดว่าด้วยวัยหนูเนี่ยเป็นวัยเกษียณแล้ว หนูเนี่ยอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือน อีกไม่กี่ปีหนูก็จะหกสิบแล้วตอนนี้หนูหก ห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดหนูรู้อีกสามปีหนูก็จะเกษียณเหมือนกับพี่ๆรุ่นท่านอื่นๆไป เพราะฉะนั้นหนูอยากให้ท่านพี่ๆทุกท่านเนี่ยบริหารจัดการการเงินเนี่ยและตอบโจทย์และเกาให้ถูกที่คัน แล้วก็ใช้ชีวิตเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ย ไปแก้ปัญหาส่วนตัว แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเราประจำวันของเราส่วนที่เหลือมากๆและส่วนต่างมากๆเนี่ยไปใช้ชีวิตประจำวันของเราให้ใช้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า และ มาวันนี้ลูกค้าก็มาอีก เป็นอีหลอบเดิมทุกคน ใช่แน่นอนพี่ปวดเข่า แต่พี่ คือเขาเนี่ยไม่ให้หนูอ้าปากเลย ต่อให้หนูจะพูดปากฉีกถึงหู เขาก็จะเอาชุดที่มันไม่ใช่ชุดที่ควรจะเหมาะและตอบโจทย์เขา เช่น เขาจะใส่ long girdle ธรรมดาไม่ว่าสีชมพู สีดำ สีแดง สีม่วง สีน้ำตาล พวกเนี้ย เนี่ย พวกนี้คือรุ่น ธรรมดา ธรรมดาทั่วไป แม้กระทั่งตัวสีม่วง พี่ขา ตัวสีม่วง ตัวสีม่วงอย่างนี้เรียกตัวธรรมดา แต่ตัวไม่ธรรมดาคือม่วงตัวนี้ ม่วงตัวนี้เขาจะยาวทับเข่า และเขาจะมีล็อกตรงนี้เหมือนคอเซ็ตล็อกเข่าเราเลยเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่ามากๆ เข่าดังก๊อบแก๊บ ปวดเข่าเรื้อรัง เจ็บเข่า และมีปัญหาเรื่องเข่าแห้ง ขาด สารอาหาร พวกโปรตีนชนิดหรือวิตามินที่ต้องกินเสริม ต้องกินเสริมด้วยนะ พวกกลูโคซามีนอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยต้องใส่ ไม่อย่าอย่าซื้อและคิดตามเองอะไม่เอาพี่ไม่ใส่สีม่วง เขาออกแบบมาอย่างนี้ค่ะ บริษัทซัมมิทควีนเขาออกแบบมาอย่างนี้ พี่ก็จะเอาชมพูเพราะพี่ไปวัดบ่อย ฮัลโหล คุณไม่ได้เดินแก้ผ้า เสื้อคุณไม่ได้บางจ่อยขนาดกองกะทิไม่อยู่ มันไม่ทะลุเบ้าตาออกมาข้างนอกให้ท่านผู้ชมหรือพระหรือมัคคทายกเห็นหรอก ต่อให้เป็นสีชมพู มันก็จะสั้นกว่า ต่อให้เป็นสีเหลืองครีม มันก็จะสั้นกว่าม่วง ต่อให้เป็นสีดำ มันก็จะสั้นกว่าม่วง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหนูเห็นลูกค้าซื้อแล้วลูกค้าซื้อเยอะด้วย ลูกค้าก็แบบว่าน้ำตาลก็ซื้อ ชมพูก็ซื้อ เหลืองครีมก็ซื้อเพราะไปวัด พี่ขาซัมมิทควีนเขามีเหตุผลของเขาแหละ เขามีเหตุผลของเขาแหละว่าทำไมเขาถึงทำสีม่วงเพื่อเพื่อให้แม่ค้าและทีมขายจำง่าย เพื่อให้ผู้ที่ไปแนะนำสินค้าเราจำง่าย ว่าต้องใส่สีม่วงถึงจะล็อกเข่า เพราะว่าอะไร เพราะหากคุณคุณผู้ใช้หรือคุณผู้มีอุปการะคุณหลาย ๆ ท่านที่ ที่สูงวัยมากๆและใช้ชีวิตอยู่คนเดียวและไม่มีผู้ช่วยใส่กางเกงถุงเท้าดึงไม่ไหวโอ้ยดึงไม่ไหวเลยปวดเข่าดึงไม่ไหวอย่าไปคิดนะคะว่าถุงเท้าคู่เดียวจะรับน้ำหนักตัวคุณ เจ็ดสิบแปดสิบ โลได้ไม่ได้นะอย่าไปคิดนะคะว่าถุงน่องจะรับน้ำหนักตัวคุณ เจ็ดสิบแปดสิบ โล เก้าสิบ โลได้ไม่ได้นะ มันต้องมีท็อปปิ้งเสริมเพราะฉะนั้นเบื้องต้นหากไม่มีแรงเลยดึงกางเกงไม่ขึ้นหรือขาคดมีคนทักหนูมาใน เฟซบุ๊ก ด้วยขาคดคนที่ขาคดเนี่ยใส่กางเกงตัวนี้อ่ะมันช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ต้องมีถุงน่องตามคือต้องใส่ two in one เพราะอาการ วี ไอ พี อาการไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะคนที่ปวดเข่าเดินตัวเอียงแล้วก็รับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวแล้วบางคนเนี่ยหนักเจ็ดสิบหนักเจ็ดสิบบอกว่าพี่จะรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวได้ยังไงพี่หนักแค่เจ็ดสิบคนอื่นหนักร้อยโลแต่อย่าลืมสิคะว่าด้วยวัยของผู้หญิงทุกท่านเมื่อผ่านการคลอดลูกไปแล้วผ่านการมีเปลี่ยนฮอร์โมนไปแล้วหรือเป็นสตรีวัยทองไปแล้วเนี่ย ร่างกายของเรากระดูกของเราก็เปลี่ยนไปค่ะแคลเซียมในร่างกายเราก็เปลี่ยนความพรุนกระดูกพรุนของเราก็เปลี่ยนไปร่างกายเราเปลี่ยนไปฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนไปแน่นอนที่สุดโอเคหนูเนี่ยค่ะหกสิบแปดบางวันเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เจ็ดสิบหนูอยู่เงี้ยแต่ร่างกายหนูก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสาวเปรี้ยวหรืออะไรเพราะว่าเรามีความเปลี่ยนแปลงของร่างกายฮอร์โมน ฮอร์โมนเราเปลี่ยนดังนั้นเมื่อฮอร์โมนเราเปลี่ยนเนี่ยหนูแนะนำเลยนะคะว่าให้โอกาสหนูได้แนะนำสินค้าหนูเห็นลูกค้าเดินเข้ามาในร้านนี้วันนี้แล้วไม่ให้หนูแนะนำสินค้าพอเขาซื้อของไปหนูคิดตามนะ หนูคิดตามนะว่า เขาใส่ไม่ได้ผลแน่นอนแต่เราพูดปากฉีกถุงหูแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าถ้าเป็นผู้หญิงให้ใส่รุ่นนี้และอีกตัวหนึ่งสีดำเราจะทำภาพคู่ให้ก็คือลิลลี่สไปรอนกางเกงสองตัวนี้เท่านั้นค่ะลูกค้าที่เป็นกางเกงล็อกเข่าเราได้และเขาออกแบบมายาวถึงเข่าเดี๋ยวหนูจะให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่คือ long girdle รุ่นลิลลี่ twenty-one long girdle twenty-one เนี่ยเห็นไหมพี่ เนี่ย เห็นไหม มันยาวไม่เท่านี้เวลาใส่แล้วมันยืดออกไปอีกเนี่ยเห็นไหมนี่คือ long girdle แล้วนะ เหนือเข่านะอันนี้คือทับเข่า พี่นึกออกไหมแล้วยังมี semi semi เขาก็จะ semi แปลว่าสั้นเพราะฉะนั้นหนูฝากเลยนะคะว่า ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเข่าก็แก้ปวดเข่ารับน้ำหนักตัวไม่ไหวหรือมีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อมกระดูกเข่าเสื่อมกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมและคุณผู้ชายจะใช้ยังไงคุณผู้ชายหนูก็แนะนำว่าให้ใส่เลกกิ้ง ก่อนเบื้องต้นรองพื้นปูโครงสร้างเสาเข็มเสาเอกตัวเองกับ body ร่างกายของตัวเองด้วยรองพื้นด้วยถุงน่องซะก่อนแล้วค่อยใส่กางเกงซัมมิตกางเกงชายทับกางเกงชายของร้านเราก็ขายมือสองเหมือนกันและกางเกงชายของร้านเราสองชิ้นเราก็เอามาทำโปร สี่พันเก้าร้อย